ลดหน้าท้องสำหรับวัยทองคลิปที่ 4 ค่ะ ถ้าคุณมีหน้าท้องคลิปนี้ใช่เลย ถ้าคุณวัยทองคลิปนี้ใช่เลย และที่สำคัญคลิปนี้เพื่อที่จะกระตุ้นระบบเผาผลาญระบบย่อยของเราให้เขาได้กลับมาทำงานค่ะ เราจะใช้ท่าง่ายๆเหมือนเดิมแต่ เพิ่ม พัฒนาการขึ้นหมายความว่าจาก 1 ขึ้นเป็น 2 เป็น 3 และวันนี้ 4 มาฝึกด้วยกันเลยค่ะ พาตัวเองมานั่งทับส้นเท้าค่ะ เปิดหัวเข่าออกให้กว้างนะคะ ยืดกล้ามเนื้อหน้าอกค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกวางมือค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเดินมือไปข้างหน้าแล้วค่อยๆวางหน้าผากลงไปค่ะ พยายามให้สะโพกติดกับส้นเท้าของเรานะ ถ้าสะโพกไม่ติดใช้ออกแรงที่มือดันฝ่ามือ เพื่อให้ตัวเองผ่อนคลายอยู่ตรงนี้ให้สบายค่ะ หน้าผากติดพื้นปลายจมูกเฉียดพื้นนิดหนึ่งค่ะ ค้างท่ากันนะ ขอ5ลมค่ะ หายใจเข้าให้ลึกและหายใจออกให้ยาวค่ะ ผ่อนคลายไปที่แผ่นหลังค่ะ ผ่อนคลายไปที่คอบ่าไหล่แขนทั้งสองข้างของเราผ่อนคลายค่ะ ส่งความรู้สึกผ่อนคลายไปที่สะโพกนะคะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออก หายใจเข้าเดินมือมาที่หัวเข่า แล้วผลักตัวเองขึ้นมา หายใจออกผ่อนคลาย เก็บหัวเข่ากลับมาคู่กัน แล้วพาตัวเองมาอยู่ในท่าคานเข่านะ การคานเข่าให้ความสำคัญหัวเข่าใต้สะโพก มือทั้งสองข้างกางฝ่ามือออกให้กว้าง ยืดอกค่ะ ดันให้สุดอกเลย เราจะ วอร์มหลังกระตุ้นเผาผลาญกัน5ลม สูดลมหายใจเข้า ยืดอกหย่อนท้องและกระดกก้นขึ้นนะ แล้วหายใจออกโกงหลังโกงสะบักม้วนก้นเข้ามา คางติดกับหน้าอกหลัง หายใจเข้าลมที่2ค่ะ และหายใจออก หายใจเข้าลมที่3และหายใจออก หายใจเข้าลมที่4และหายใจออก หายใจเข้าลมที่5ค่ะ และหายใจออกโกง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  โกงดันที่สุดสะบักและสูดลมหายใจเข้าพาตัวเองกลับมาตรงกลาง เท้าชิด นั่งทับส้นเท้าหัวเข่าให้ชิดกันหมอบลงไปอีกหนึ่งครั้ง ขออยู่ตรงนี้แค่3ลมเพื่อปรับลมค่ะ ปรับฮอร์โมนของเราปรับร่างกายของเรา3 2 และ 1 เอาละมือวางข้างหัวเข่าสูดลมหายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมา ปรับเสร็จเรียบร้อยมากระตุ้นหน้าท้องกันดีกว่า เมื่อสักครู่ทั้งกระตุ้นเผาผลาญแล้วนะ กระตุ้นให้หนักยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มความสำคัญให้กับแกนกลางลำตัว ยืดหลังให้ตรงก่อน ขยับเท้าเข้ามา หลังมันจะเอนออกไปเองนะ อัตโนมัติเลย ถ้าใครไม่อัตโนมัติทำให้อัตโนมัติส่งแขนทั้งสองข้างขึ้นและสูดลมหายใจเข้ายกขาขึ้น หายใจเข้าออกตรงนี้ เยี่ยม 6 5 4 3 2 และ 1 วางเท้าลงมาขยับเท้าเข้ามาค่ะ พาหน้าอกไปติดต้นขาแล้วกอดหัวเข่าของตัวเองนะ ผ่อนคลายกันก่อนค่ะ คลายกล้ามเนื้อยืดหลังให้ตรง มองหน้าสบายๆ ปรับให้อารมณ์ของเราเข้าที่ให้เลือดลมของเราเข้าที่ฮอร์โมนเราก็จะเข้าที่ด้วยเช่นเดียวกัน ชุดที่2ค่ะ ขยับเท้าออกไป ยืดหลังให้ตรงอาทิตย์แรก ยังไม่หักโหมนะ เราเป็นอาทิตย์ที่สำหรับเผาผลาญ แขนขนานพื้น ยืดอก เอนตัวไปยกขา คราวนี้ขอเหยียดขาข้างขวา เหยียดแบบค้างท่ายาวๆ 6 5 4 ขาให้ตรงๆเลยนะ 3 ยืดอกไว้ 2 ใครไม่ไหวงอ และ 1 เก็บขา วางเท้า ขยับเท้า ยืดอกต่อพาหน้าอกติดต้นขา ใครกอดหัวเข่าด้านหน้าไม่ได้กอดใต้เข่าค่ะ ยืดค่ะ ค้างท่ากัน 3 2 และ 1 เอาละคลายเสร็จเรียบร้อยยืดค่ะ เหลือขาอีกข้างหนึ่งที่เราต้องยืด ยืดอกส่งแขนขนานกับพื้นยกขาขึ้นให้ลอย และเหยียดขาซ้ายค่ะ ค้างท่ากัน 6 เหยียดขาซ้ายนะ ขาข้างขวาเรางอไว้ เห็นไหม เห็นขาที่งองอ 4 3 2 และ 1 เยี่ยม ฝ่าเท้าประกบกัน แล้วตีปีก มือจับเท้านะ แล้วตีปีกค่ะ ฝ่าเท้าประกบ ลดอาการวูบวาบ ปรับฮอร์โมน แล้วที่สำคัญคลายความตึงเครียดให้กับกระดูกอุ้งเชิงกรานของเราค่ะ 3 2 และ 1 จริงๆใช้ประมาณ 5-6 ท่าเท่านั้น เปลี่ยนท่าค่ะ พาตัวเองไป พาตัวเองจะขึ้นยืนนะ เท้าทั้งสองข้าง คู่ขนานกันแล้วโดยที่กว้างเท่ากับสะโพก วางฝ่ามือและวางส้นเท้ายกสะโพกขึ้น วางมือวางเท้าให้มั่นหน้าท้อง ติดกับหน้าอก สูดลมหายใจเข้ายกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น อยู่ในท่า chair pose ปรับกันให้เห็นจะๆเลย เอาละเราจะบิดตัวค่ะ เพื่อปรับสมดุลฮอร์โมน มือมาประกบกันสวัสดี แล้วค่อยๆบิดไป คราวนี้วิธีการจะขยับให้เท้ามาชิดกันด้วยนะ มันคงเอาข้อศอกวางบนหัวเข่า และยืดค่ะ มือดันให้อยู่กึ่งกลางบริเวณหน้าอกหันไปหันข้างเลยอ่ะ 6 5 4 3 2 และ 1 สูดลมหายใจเข้า หายใจออกวางมือ เหยียดขาซ้ายแล้วขวา ค่อยๆเหยียดนะ คลายหลังค่ะ หน้านะ ให้ขนานกับพื้นไว้นะ ปรับฮอร์โมน ปรับเลือดลมของเรา มาอีกหนึ่งข้าง หมุนนิดหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะ หย่อนสะโพกลงก่อนหน้าอกติดกับต้นขา หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกลดมือลง เยี่ยม สูดลมหายใจเข้า หายใจออกบิดเอาข้อศอกไปวางบนหัวเข่าแล้วบิดให้มืออยู่กึ่งกลางพร้อมกับค้างท่า 6 5 4 ปรับทั้งฮอร์โมน ปรับทั้งไขมัน 2 และ 1 สูดลมหายใจเข้า หายใจออกวางมือ ปรับเท้าวางหัวเข่าค่ะ เข่าคู่กันนั่งทับส้นเท้า แล้วเหยียดแขนสองข้างวางหน้าผากลงไป ใครที่จะสะดวกวางท่อนแขนวางได้เลยนะคะ ถ้ารู้สึกอึดอัดเอาท่อนแขนวางเอียงแก้มซ้ายขวา ได้หมดเลยเอาที่เราถนัดค้างท่าตรงนี้ 5 4 หายใจเข้าให้ลึกค่ะ ออกให้ยาว หายใจเข้า แล้วหายใจออก อีกหนึ่งลมสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออก มือทั้งสองข้างวางข้างหัวเข่าสูดลมหายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมานั่ง นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนอนนะ เราจะยกสะโพกกัน มือจับไปที่หัวเข่ายืดหลังให้ตรงเลย และค่อยๆเอนตัวลงนอนไปค่ะ พอเราเอนตัวลงนอนเสร็จเรียบร้อยวางเท้าเลยค่ะ วางเท้าเลยวันนี้จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับขาด้วย เท้าใกล้สะโพก แล้วก็กว้างเท่ากับสะโพกมือทั้งสองข้างวางข้างลำตัวคว่ำฝ่ามือ ขอวอร์มกันวันนี้พาวอร์ม6นะ ปล่อยลมหายใจออกแล้วเก่งที่ท้อง สูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้น บีบก้นบีบต้นขาหัวเข่าเข้าหากัน หายใจออกลดสะโพกลง หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค่ะ บีบก้นบีบต้นขา เก่งไป หายใจออกลดสะโพกลงนับ2แล้ว สูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค่ะ แล้วหายใจออกลดสะโพกลงมานับ3หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นไปค่ะ หายใจออกลดสะโพกลงนับ4หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นอย่าลืมเก่งก้นเก่งต้นขานะ แล้วหายใจออกลดสะโพกลงค่ะนับ5อีกทีเดียวอีกหนึ่งลมสูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นไปดันให้คางเนี่ยชิดกับหน้าอกนะแล้วหายใจออกลดสะโพกลง ฝ่าเท้าประกบ เปิดหัวเข่าออกไปหงายฝ่ามือกันก่อนนะคะผ่อนคลายค่ะ เยี่ยมผ่อนคลายคลายร่างเราก่อนคลายเลือดลมก่อนใครรู้สึกตึงมากเกินไปให้ตีขาได้เท้าที่เราประกบตีหัวเข่าของเราได้เอาละมาชุดที่2คราวนี้เราจะยกขาขึ้นทำ6นะคะ ยกขาข้างขวาขึ้นเลย ยกแบบงอ90องศาทิ้งน้ำหนักไปที่ขาซ้ายมือสองข้างวางข้างลำตัวคว่ำฝ่ามือปล่อยลมออกเกร็งที่ท้อง สูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้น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 หายใจออกลงมาค่ะ หายใจเข้าขึ้นไป และออกลงมา หายใจเข้ายกขึ้นไป และหายใจออกลดลงมา3แล้วหายใจเข้ายกขึ้นไป หายใจออกลดลงมา4หายใจเข้ายกขึ้นไป หายใจออกลดลงมา5สูดลมหายใจเข้ายกขึ้นไป และหายใจออกลดลงมา6วางเท้าต่อเนื่องกันเลยกำลังขาสั่น เปลี่ยนสลับเป็นขาซ้ายให้ได้90ให้ได้90แล้วเก่งที่ขาไว้ส่งน้ำหนักไปที่ขาข้างขวาปล่อยลมออกเก่งท้อง หายใจเข้าขึ้น ออกลง หายใจเข้าขึ้นมาดันให้อกติดข้างหายใจออกลงมา2แล้ว หายใจเข้าขึ้นอย่าลืมเก่งก้นเก่งต้นขาหายใจออกลงมา3หายใจเข้ายกขึ้นไป หายใจออกลงมา4หายใจเข้ายกขึ้นไป หายใจออกลงมา5หายใจเข้ายกขึ้นไป หายใจออกลงมา6วางแล้วฝ่าเท้าประกบคราวนี้แนะนำตีปีกค่ะมือวางที่ต้นขา วางข้างในเลยนะ แล้วก็ตีปีกคลายเส้นค่ะ ค้างท่าตรงนี้ อยู่กับลมหายใจเข้าให้ลึกแล้วออกให้ยาว สูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ขออีกหนึ่งลม หายใจเข้า แล้วหายใจออกเก็บขากลับมาคู่กัน ยกขาขึ้น ยกเข่าขึ้นให้ลอย วันนี้ขอจัดระเบียบแขนก่อน แขนปลายเหนือศีรษะแล้วงอศอกลงมา เปิดศอกแบบงองอกันเลย แล้วเราจะส่งขาชี้ขึ้นท้องฟ้า สูดลมหายใจเข้ายกขาชี้ขึ้นไปท้องฟ้า ปลายเท้าให้ชี้ขึ้นท้องฟ้า ชี้เพดานชี้อะไรชี้เลย เอาละจัดระเบียบผมให้เรียบร้อยกันเลยนะ 6 5 4 3 2 และ 1 งอขาลงมา 90 ค่ะ จะพาลงข้าง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกลงไปทางขวา ลงไปให้เฉียดพื้นพอ หายใจเข้าพากลับขึ้นมา หายใจออกลงไปทางซ้าย หายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออกลงขวา หายใจเข้ากลับขึ้นมา ออกลงซ้ายอีกทีเดียว สูดลมหายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออกลงขวา หายใจเข้ายกขึ้น แล้วหายใจออกไปทางซ้าย เฉียดพื้นอย่างเดียวแล้วกลับขึ้นมาตรงกลาง และขอชี้ขึ้นท้องฟ้าอีกหนึ่งชุด คราวนี้พามือมาวางข้างลำตัว เราจะพากันยกตัวเองขึ้น แล้วส่งแขนให้ลอยด้วยนะ หันฝ่ามือเข้าหากัน สูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้น แขนลอย หันฝ่ามือเข้าหากันค้างท่า 6 5 4 3 2 และ 1 มือจับใต้หัวเข่า และลดตัวเองลงมาค่ะ แล้วค่อยๆปล่อยเท้าเหยียดยาว เท้าทั้งสองข้างเหยียดยาว มือทั้งสองข้างหงายฝ่ามือ แล้วอยู่กับลมหายใจของตัวเองค่ะ หายใจให้เป็นจังหวะธรรมชาตินะคะ เข้าออกแบบสบายๆ สามารถหลับตาได้ค่ะ ขออยู่ตรงนี้ 10 ลมนะ เพื่อผ่อนคลายค่ะ บางคนอาการวูบวาบหรือว่ามีอาการหน้ามืด อยู่ตรงนี้ให้เกิน 10 ลมได้เลยค่ะ สามารถพักได้ 5 นาทีถึง 10 นาที เพราะว่าร่างกายของคนเราต้องการปรับตัว เราปล่อยพลังงานธาตุไฟให้ละลายออกไปเลยค่ะ เหลือแต่พลังงานที่จะเข้ามาหมุนเวียนข้างในร่างกายของเรานะ ถ้าเราครบ 10 ลมแล้ว เท้าประกบกันค่ะ แขนทั้งสองข้างประกบกันเหยียดขึ้นเหนือศีรษะนะคะ ชันเข่าขึ้นมา แล้วตะแคงตัวค่ะ หัวหนุนแขน แขนอีกข้างวางไว้ด้านหน้า พักตรงนี้ให้ได้3ลม เราครบ3ลมแล้วฝ่ามือออกแรงดันที่มือที่พักด้านหน้า พาตัวเองขึ้นมาสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกจัดระเบียบกล้ามเนื้อค่ะ เท้าซ้ายอยู่ด้านในเท้าขวาอยู่ด้านนอกนะ มือทั้งสองข้างหงายวางบนหัวเข่าของเรายืดแผ่นหลังให้ตรงค่ะ ขอปรับลมหายใจพร้อมแขนเราที่จะ ขึ้นไปประกบกัน ที่ท้องฟ้าเลยนะคะ ขอ3ชุด สูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือประกบ หายใจออกวาดแขนออกเป็นวงกลมกว้างๆ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือประกบ หายใจออกวาดแขนออกเป็นวงกลม หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือประกบ หายใจออกค่อยๆลดมือลงมาค่ะ ไว้ที่บริเวณอกหย่อนศอกข้างลำตัวค่ะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเรา ขอบคุณที่เราดูแลตัวเอง และขอบคุณที่มาลดหน้าท้องสำหรับวัยทองด้วยกัน นามัสเตนะคะ ฝึกแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ขยับกันทีละนิดแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ